สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีธนูลัคนาธนูวันนี้ พิมพ์จะมาเช็ค เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ จากวันนี้ไปจนถึง สิ้นปีเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นการแรนดอมนะคะ ดูกันแบบยาวๆเลย ก่อนอื่นนะคะ ขอให้เพื่อนๆทำใจให้สบายๆนะคะ แล้วก็มา ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าของเจ้าชะตานะคะ ของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มเปิดไพ่ด้วยกันนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันว่า ก่อนสิ้นปีนี้ความรักความสัมพันธ์ของพวกเราจะเป็นยังไงกันบ้าง พบเจอความรักครั้งใหม่สำหรับคนโสด หรือเป็นความรักครั้งเก่ากลับมารีเทิร์น ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้น ขอให้ ทำใจให้สบายๆไว้ก่อนนะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆราศีธนู ราชจัดเมนต์ สองเหรียญ สิบไม้ แล้วก็หนึ่งเหรียญ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆราศีธนูลัคนาธนูในเดือนนี้ เอ่อ ไม่ใช่ในเดือนนี้ จากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ก็เริ่มนับตั้งแต่วันที่เราเข้ามาดูคลิปกันวันแรกเลย เอ่อ มันมีในเรื่อง การหลุดพ้นจากอะไรบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง หลุดพ้นจาก เรื่องที่เราจะทุกข์ใจเศร้าหมองในจิตใจแล้วนะคะ เป็นเวลาแห่งการได้ฟื้นฟูตัวเอง เวลาแห่งการได้ตื่นรู้ในตัวเอง ได้ เข้าใจความต้องการ เข้าใจ จิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้น อย่างเช่นแบบ ถ้าเราผ่านในเรื่องราวที่มันไม่ ไม่น่า ไม่น่าพอใจ ไม่ ไม่ดีต่อใจมา ต่อไปนี้มันเหมือนแบบเราจะสามารถบาลานซ์ความรู้สึกของตัวเองได้มากขึ้น คือมีสติกับตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหนักกับเหตุการณ์สภาวะที่ได้เจอมามากๆเลยในก่อนหน้านี้ แต่หลังจากนี้ไปคุณเห็นในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่เข้ามา ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นกับตัวเอง หรือเริ่มต้นกับใครคนอื่นที่คุณ กำลังดูอยู่ศึกษาดูใจอยู่ก็เป็นได้ แต่สำหรับคนที่โสดแล้วยังไม่เจอใครเลยในตอนนี้พิมเห็นว่าก็จะมีโอกาสนะคะที่จะเข้ามา หาคุณในเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ย พบเจอในเรื่อง การเปลี่ยนแปลงในชีวิตกระทันหันเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องบุคคลรอบข้างหรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงผลัดเปลี่ยน จากอะไรที่มัน บั่นทอนจิตใจอะไรที่มันไม่ดีต่อใจอะค่ะ ความรู้สึกที่ที่เราแบบ ไม่โอเค มันถูกแบบ ถูกปลุกขึ้นมาใหม่ ถูกถูกแก้ไข ถูก ถูกวางทิศทางแนวทางให้เราดำเนินไปต่อในทิศทางใหม่นะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะดูเหนื่อยมากๆนะคะ มีความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้พบได้เจอ มันอาจจะเป็นในเรื่องที่คุณอาจจะต้องจบกับใครคนหนึ่งมาเพื่อที่ มัน มันเป็นการถูกปลดปล่อยอะค่ะ ถูกปลดปล่อยจากสิ่งบางสิ่งที่ที่มันไม่ใช่สำหรับเราคนที่ไม่ใช่ เอ่ออะไรที่ไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อเราแล้วมันบั่นทอนความรู้สึกของเรามากๆนะคะ แล้วเราจมอยู่กับมันมานานแสนนาน แล้วก็เหนื่อยกับมันมามากๆแล้ว สิ่งเหล่านั้นน่ะจะถูกแบบ ลบล้าง ถูกผลักดันออกไปจากชีวิตของเรานะคะ สู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดียิ่งขึ้น คุณจะได้รับ ความข่าวดี ได้รับความสุข ได้รับการเฉลิมฉลองในเร็วๆนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนทางไกล มีโอกาสได้พบได้เจอกับ คนใหม่ๆนะคะ หรือคุณมีแผนการเดินทางออกไปท่องเที่ยว แล้วไปพบไปเจอใครณเวลานั้น ณ ตอนที่คุณกำลังท่องเที่ยวอยู่อย่างนี้ก็เป็นได้ คุณอาจจะรู้สึกชอบพอกับใครที่เขาแบบ มาในมาในลักษณะของแบบเพื่อนฝูง เพื่อนแบบเพื่อนของเพื่อนมาในลักษณะของกลุ่มเพื่อนหรือการท่องเที่ยวการเข้าสังคมเป็นไปได้ด้วยนะคะ เป็นความรักที่ ที่เรียนรู้พัฒนากันไปแบบช้าๆ แล้วก็รู้สึกแบบมันรู้สึกดี มันรู้สึกมีความสุขนะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะอาจจะมีเรื่องที่มันไม่โอเคกับเรา แต่หลังจากนี้มันจะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้รับต่อไปนี้มันคุ้มค่ามากๆเลยกับการที่เราอดทนเหนื่อยและฝ่าฟันต่อสู้กับมันมานะคะ หลายๆคนช่วงนี้ต่อสู้กับในเรื่องงานด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึก ไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจนะคะ อาจจะหนักจะเหนื่อยพอๆกันเลยนะ เออคุณบางคนน่ะรู้สึกท้อ อาจจะ รู้สึกแบบไม่อยากที่จะ ต่อสู้หรือไม่อยากที่จะแสวงหาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อีกแล้วก็เป็นไปได้นะคะ แต่ให้เชื่อไว้ว่า คุณกำลังใกล้เข้ามาถึงจุดที่มันจะได้รับการเปลี่ยนแปลง จุดที่มันจะได้รับการผลัดเปลี่ยนจากในสิ่งที่ ที่มัน มันไม่สบายใจ เรื่องราวที่มันกระทบกระทั่งจิตใจหลายๆอย่าง มันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เออคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ มันเครียด มันวิตกกังวล มันคิดมาก มันอยาก ใจก็อยากเอาตัวเองออกจากอารมณ์สภาวะที่ต้องไปนั่งคิด ที่ต้องคิดถึงใคร ที่ต้องแบบ กังวลถึงใครนะคะ เป็น เป็นตัวเราเองคนเดียวหรือเปล่า อาจจะมีความสงสัยว่าเฉพาะเราหรือเปล่าที่กังวลและคิดถึงเขา เป็นแค่เราหรือเปล่าที่ยัง ที่ยังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ที่ยัง วนคิดถึงแต่เขาอยู่ซ้ำๆ ทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยนะคะ ก็ มันเป็นในเรื่องของอารมณ์อะเนาะ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคู่นะคะ หรือคุณที่ ไม่มีใครเลยณตอนนี้ ไม่ได้คุยกับใครเลย ก็มีโอกาสได้พบได้เจอกับคู่ของคุณที่กำลังเดินทางเข้ามาแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ ผ่านเข้ามาพบเจอคุณหลังจากที่คุณได้พบเจอความยากลำบาก อืม นะคะ โอกาสกำลังจะเข้ามา เรื่องของโชคลาภทางการเงินก็ดีมากๆเลยนะคะ มีโชคลาภจากทางไกล จากแดนไกล จากการท่องเที่ยว จากการเดินทางนะคะ บางคนเนี่ยเลือกอยู่กับตัวเอง แบบว่า อยู่กับตัวเองก็มันไม่ ก็ไม่ได้แย่ในเรื่องของเงิน แต่ว่าคุณจะ จะค่อนข้างที่จะ คิดวนไปวนมา คิดซ้ำไปซ้ำมา เป็นอะไรที่ เรา เราคิดติดอยู่กับใครบางคนนะคะ ที่ ที่เรายังคิดถึง ที่เรายัง อาจจะเป็นอดีตที่เราจบไป อย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นในเรื่องของสภาวะอารมณ์ซะมากกว่านะ แต่ว่าใน ในที่พิมพ์เห็นเนี่ย จริงๆมันคือการหลุดพ้นนะคะ หลุดพ้นออกมาเลยจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ เออ มันมีเรื่องของความขัดแย้งกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันมาด้วยก่อนหน้านี้ คุณเลยรู้สึกเหนื่อยมากๆกับสิ่งที่มันเป็นอยู่มานาน สิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้นะคะ เรื่องที่ต้องจบต้องจากกันไปก่อนหน้านี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่คุณเองก็ไม่ได้คาด ไม่ได้คาดไว้ ไม่ คือคาดไม่ถึงอะค่ะ ว่ามันจะจบแล้วคุณจะต้องอยู่คนเดียวมาจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นอารมณ์ที่ เราไม่ได้คิดว่า เราจะอยู่คนเดียวได้นานขนาดนี้ ไม่ได้คิดว่าเราจะเข้มแข็งได้นานขนาดนี้ แต่ ในเรื่องที่ในผ่านๆมาก็พิสูจน์ได้แล้วว่าจริงๆแล้วคุณอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แย่นะคะ ถึงแม้คุณยังจะรู้สึกรัก ถึงแม้คุณยังจะรู้สึกดี แต่พิมเห็นในเรื่องของการขัดแย้ง การมีปัญหากันจบกันไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคคลหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของตัวพวกคุณเองที่มีปัญหาทะเลาะกันอยู่มาเนิ่นนาน เป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ ก็ มันจะจำเป็นจะต้องเดินออกมาก่อนนะคะ จำเป็นจะต้องเดินออกมา เพราะว่า มันมีอารมณ์เหนื่อย เหนื่อยแล้วนะคะ เหนื่อยที่จะแก้ไข เหนื่อยที่จะปรับปรุงแล้ว มันเป็นเรื่องที่มันปรับปรุงกันได้ยากนะ แล้วก็ ในที่นี้พิมเห็นหลายๆคนหลุดพ้น แล้วก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวกันแล้วนะคะ ชีวิตของคุณก็จะได้พบเจอกับคนใหม่ คู่ใหม่ของคุณ คู่คนใหม่ของคุณที่กำลังจะเดินทางเข้ามาถึงคุณแล้วในเร็วๆนี้นะคะ เป็น Two of Cups มันเป็นเรื่องที่คุณจะได้รู้สึกว่าคุณ เอ่อ พอมันหายดีขึ้น พอชีวิตเรามัน มัน success ขึ้น ใจเรามันเริ่ม เริ่ม heal ตัวเองได้มากขึ้น เราจะรู้สึกว่ามองกลับไปเนี่ย เออ ทำไมเราถึงต้องทนเหนื่อยอยู่แบบนี้ตั้งนาน ทำไมเราไม่เดินออกมาแล้วตั้งนาน มันจะเป็นความรู้สึก ประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ใครคนใหม่ที่จะเข้ามาลักษณะเขาเป็นอย่างไรนะคะ คนที่จะเข้ามาติดต่อคุณเนี่ย หลังจากนี้เป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่าเป็นใครนะคะ เขาอยู่ที่ไหนเขาทำอะไรอยู่ ถูกส่งมาจากการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาจะมาพยายามกับคุณนะคะ หรือมันมีในเรื่องของคนที่อยากจะเข้ามาพยายาม ในความสัมพันธ์บางอย่าง เป็นตัวคุณเองก็ได้ที่รู้สึกอยากจะพยายามกับใครอีกคน กับใคร อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ มันเป็นอะไรที่คุณก็ยังมองภาพที่มันไม่ยังไม่ชัดเจนหรอกว่าคุณจะทำได้ มันยังไม่ มันยังไม่แบบ ยังไม่ได้มั่นใจนะคะ แต่ก็มันมีการเฝ้ารอความคิดถึง คิดถึงมากๆเลยอยู่ตรงนี้ การเฝ้ารอ การรอจังหวะโอกาส เวลานะคะ เอ่อ รอแบบ ให้ ให้เวลามันเป็นตัวแบบ ดำเนินไป หรือคุณปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา อืม เรื่องของ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เขาแบบคุณร้องขอให้เขาช่วยเหลือคุณในเรื่องนี้ประมาณนี้ นะคะ การมาของใครคนหนึ่ง ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณยังติดอยู่ในอารมณ์คิดมาก ยังติดอยู่ในอารมณ์ที่ กังวลใจนะคะ แล้วก็ เรียกว่าไม่ได้ไว้ใจแบบได้เต็มที่อะแหละ มันเป็นอารมณ์ที่ เราก็ไม่แน่ใจอะว่าถ้าเราได้เขากลับมาแล้วเขาจะ จะเปลี่ยนตัวเองได้ไหมนะ สำหรับคนที่เคยมีปัญหากันไปก่อนหน้านี้ ไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้หรือเปล่า หรือเราจะกลับมาแล้วเราต้องมานั่งเสียใจนะ เริ่ม move on จากศูนย์ใหม่ มันเป็นอารมณ์ที่เราแบบ ก็คิดเยอะคิดมากอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็อยากจะพยายามนะ มันเป็นประมาณนี้เลย คุณก็พร้อมที่จะปกป้องตัวเองนะ สำหรับบางคนที่ถ้าเขาเข้า เขากลับเข้ามาแล้วเขาไม่ได้แก้ไขตัวเองมา คุณก็น่าจะไม่ ไม่โอเคนะคะ น่าจะยัง ยังไม่เอา อืม หลายๆคนยังเหงา นะคะ รู้สึกเหงา รู้สึก ชีวิตมันไม่ได้มีอะไรแบบ ขาดอะไรมากมายหรอก แต่มันขาดคนรัก ขาดคนอยู่เคียงข้าง ขาดคนเข้าใจ เป็นอารมณ์ที่อยากจะต้อง ต้องการนะคะ คนที่จะเข้ามามีโอกาสอยู่ในธาตุดินนะคะ ธาตุดิน ราศี พฤษภนะคะ ราศีพฤษภ ธาตุ แล้วก็ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คือมันเป็นอารมณ์ที่ การเฝ้ารอคอย พิมพ์เห็นการเฝ้ารอคอย ขึ้นมาเยอะมากๆ ชัดมากๆ แล้วมันเป็น อารมณ์ที่เราคิดถึง คิดห่วงหาถึงใครบางคน เฝ้ารอใครบางคนอยู่ก็ได้ ก็เป็นได้นะคะ มีเพื่อนๆที่ดีลอยู่กับคนราศีเมษลัคนาเมษด้วยไหมคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้พบเจอแบบ คนที่เขาเข้ามา เป็นแบบเปลี่ยน เปลี่ยนความเป็นตัวตนของเราเมื่อก่อนที่เราอาจจะเป็นคน ที่เป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่ทุ่มเทในเรื่องความรักความสัมพันธ์มากๆ แล้วเราไม่ได้กลับมาใน ใน ใน ในเท่าๆกันกับที่เราให้ไปอะค่ะ แล้วถ้าเกิดมีใครเข้ามาคนนี้คือเขาจะมา มาเป็นผู้ให้ให้กับคุณบ้าง มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ย กับคนใหม่อะ ยังไม่ได้มี passion กับเขาเท่าไหร่ แต่ ส่วนมากมันเป็นอารมณ์ที่ติดอยู่กับอะไรเดิมๆมากกว่านะคะ ติดอยู่กับอะไรเดิมๆมากกว่า คุณรอที่จะเติมเต็มตัวเองในเรื่องของความรัก แต่ ที่คุณรอส่วนใหญ่ มันรอแบบคนเก่า มากกว่าด้วย อืม ความสัมพันธ์ที่ ที่มันผูกกันไว้แบบยึดกันไว้อยู่นะตอนเนี้ย มัน มัน มันทำให้คุณยัง ยังไม่สามารถที่จะเปิดใจเต็มที่ได้ให้กับคนใหม่นะคะ ส่วนคนที่จะเข้ามาลักษณะเป็นยังไงบ้าง เป็นคนที่ อาจจะอายุเยอะกว่าคุณได้ด้วย หรือว่าอายุเท่ากัน อายุน้อยกว่า แต่วุฒิภาวะเขาสูง ความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ ดูแลมีความรับผิดชอบใน ในเรื่องราวของครอบครัวได้ดี ถ้าเป็นครอบครัวก็เขาก็ อบอุ่นนะคะ ดูแลได้ดี แต่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวาน ไม่โรแมนติกนะคะ พูดหวานๆไม่ค่อยเป็น แล้วเขาอาจจะจีบไม่ค่อยเป็นหน่อยนะ การเข้าหาของเขาอาจจะเป็นการเข้าหาแบบ แบบ เรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้โชว์ โชว์ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้หวาน ไม่ได้ ไม่ได้แบบโรแมนติกขนาดนั้น ไม่ได้จีบแบบ เหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นการเข้าหาการพูดคุยกันแบบผู้ใหญ่ อืม การคบหาดูใจกันแบบคนที่โตแล้ว เป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ก็เขาดูดีนะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดี แต่งตัวดี แล้วก็เดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่าคุณชอบ ชอบบุคลิกของเขา ชอบการวางตัวของเขา ชอบลักษณะนิสัยของเขานะคะ อืม ทำให้คุณแบบ จะเปิดใจได้ในที่สุดนะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเคยผ่านในเรื่องราวที่มันคล้ายๆ กันกับคุณมา อืม อาจจะผ่านในเรื่องราวที่คล้ายๆกันเลย แล้วก็ คุณน่าจะเป็นจิ๊กซอว์สิตัวสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มให้เขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันเลยทำให้เวลาพวกคุณอยู่ด้วยกันมันจะเข้าใจกันได้มากขึ้น แล้วก็ เรียกว่า มันมี มีอะไรที่เหมือนๆกัน มันเข้า เข้า เข้ากันได้ ความรู้สึกก็เหมือนๆกัน เลยทำให้ ให้คุณนะแบบ อ่า เรารู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้เราทำแล้วเราไม่ชอบ เราทำแล้วเราเคยสูญเสียคนรักไป เราก็จะไม่ทำกับเขา เขาเองก็เช่นเดียวกัน เขาก็จะไม่ทำกับเราแบบประมาณนั้นนะคะ คนที่จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน ขอดู อีกสี่ใบนะคะ จะมีคนมามอบความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณ แต่ว่าคุณมีความหวาดระแวงนะคะ อืม เป็นคนทางไกล มีโอกาสเป็นคนต่างชาติ เป็นคนทางไกล ไกลจากเรา พื้นถิ่น ถิ่นฐานกำเนิดอาจจะไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศได้ด้วย เอ่อ คนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มความรักให้กับคุณนะคะ แต่ว่าในตัวของคุณเอง อาจจะลังเลสงสัย อาจจะไม่มั่นใจกับเขาด้วยนะคะ อาจจะไม่มั่นใจว่าเขาจะเข้ามาแบบในรูปลักษณะที่พัฒนาและมั่นคงกับคุณได้ เพราะว่าคุณเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยโอเคกับใจมา ก็เลยค่อนข้างที่จะเชื่อใจคนยากนิดนึงนะคะ แต่ เดี๋ยวคุณจะได้พบเจอกับเขาในเร็วๆนี้ เขาจะมาเป็นผู้ให้แล้วคุณจะได้ ในสิ่งที่คุณเคยให้คนอื่นไปแล้วคุณไม่ได้นะ คนนี้คุณจะได้รับจากเขานะคะ ประมาณนี้เลย เป็นความรักแบบ ที่มัน ที่มันมาหลังจากที่คุณหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง หลุดพ้นจากคนที่ไม่ใช่ หลุดพ้นจาก เรื่องที่มันบั่นทอนใจคุณมาเนิ่นนานนะคะ เดี๋ยวพิมขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคเนี่ย คือแล้วหลังจากเนี้ยคุณก็คือ จะมีความสุข อืม จะได้รับ จะได้รับการเติมเต็ม จะได้แบบ เรียนรู้และเข้าใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้น คุณเองก็จะตื่นรู้ในตัวเองว่า อ๋อ ในเรื่องราวของความรักเนี่ย ทุกคนก็ต้องมีจบ ต้องมีจาก มีพลัดพรากกันไป ถ้าไม่ใช่คู่ของเรา ไม่ใช่คนของเรา สักวันหนึ่งเขาก็ต้องไปในทางของเขา ตัวเราเองก็ต้องยืนหยัดให้ได้ในเส้นทางของเรานะคะ เพื่อที่จะรอพบเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกส่งมาเพื่อที่จะมาดูแลหัวใจของเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองได้มากพอนะคะ เราจะไม่เรียกร้องความรักจากใคร เราจะไม่ได้สนใจว่าใครจะมารักเรา จะมาดูแล จะมาเอาใจใส่เราแค่ไหน เราจะอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง แล้วจากนั้นเมื่อคุณคิดอย่างนี้ปุ๊บ ความรักทุกสิ่งทุกอย่าง การดูแลเอาใจใส่ พรั่งพรูกลับคืนมาที่คุณหมดเลยนะคะ เรามาดูไพ่พี่เวลานะคะ เพิ่มอรรถรสกันดีกว่า เรื่องราวอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวคุณระหว่างตัวเขานะคะ เป็นไปได้หมดเลย สถานการณ์ที่คุณพบเจอ หรือสถานการณ์ที่ เขาพบเจออยู่ พิมพ์จะบอกว่าการอ่านไพ่นะคะ ยังเป็นแบบโดยรวม ถ้ามันไม่ใช่เรื่องราวของเรา ก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของเพื่อนๆกลุ่มคนอื่นๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันในดวงรายเดือนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเช็คพลังงานอันใกล้นะคะ ไพ่จะตกลงมาแบบนี้ วันที่หนึ่ง วันแห่งการเริ่มต้นใหม่ สองปี แล้ว Divine Timing นะคะ แล้วก็ สิบเจ็ด วัน มีความสุขรอได้เลยจ้า อันนี้คือพลังงานของไพ่พี่เวลานะคะ ถ้ามันเป็นพลังงานของตัวเราที่มีบุญสัมพันธ์เกี่ยวกับคลิปนี้ของพิมพ์ คุณจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นณช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณปลดเปลื้องความกังวลใจความคิดมากนะคะ ปล่อยไปเถอะนะคะ อะไรที่ เราคิดเราวิตกกังวลแล้วมันเป็นแบบเป็นดาบกลับมาทำร้ายตัวเราเองนะคะ ขอให้เราวางมันลงนะคะ มีสติสัมปชัญญะให้มากที่สุด อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เวลาเครียดมากๆ ดิ่งมากๆ คุณลอง ลองใช้แบบ ความคิดที่คุณคิด คิดกังวลวุ่นวายอะค่ะ กลับมา กลับมามองดูภายในตัวเองอะ คือแบบนึก นึกข้างในตัวเองอะ แล้วบอกตัวเองว่า นี่เรากำลังคิด อ่า เรากำลังคิดอยู่นะ อ๋อ แล้วมันคือความคิดถึงนะ อ๋อ นี่มันคือความเจ็บปวดนะ นี่มันคือความแบบ เศร้าเสียใจ มันคือความคิดถึงนะ คือมันเป็นการให้สังเกตตัวเองอะค่ะ พอเมื่อไหร่ที่จิตเรารู้ตัวว่าตัวเราจับสังเกตเขาเนี่ย เขาจะหายจากตรงนั้นไป คือความ ความรู้สึกความกังวลต่างๆ มันจะหายไป อันนี้คือทริคที่พิมพ์ใช้แบบใช้นั่งสมาธิ แล้วก็ใช้ควบคุมสติของตัวเองนะคะ อืม พิมพ์ก็ไม่ค่อยได้บอกใครหรอก แต่ว่าพิมพ์จะชอบใช้วิธีนี้เวลาที่เราแบบมีความรู้สึกที่มัน สับสนวุ่นวาย มันมีความคิดตีกัน มันมีความไม่สบายใจอะไรต่างๆ พิมพ์จะหันกลับมาที่ความ ความรู้สึกของตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังเป็นอะไรอยู่ เอ่อ เรากำลังเครียดอยู่ กำลังคิดเรื่องนี้อยู่ อ๋อ นี่คือความเครียดเหรอ อ๋อ นี่คือความ ความคิดถึง อืม นี่ นี่คือความ นี่คือความทรมาน นี่คือความเจ็บจากความรักสินะ พอคิดแบบนี้ พอพิมพ์รู้ทันจิตปุ๊บ จิตเขารู้ว่าพิมพ์รู้ เขาก็หยุด หยุดทำงาน หยุดคิดถึง หยุดเจ็บปวด หยุดทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดสับสน หยุดวุ่นวายเลย มันเป็นอารมณ์แบบนั้นเลย เดี๋ยวลองดูนะคะ ถ้าใครมีสติสัมปชัญญะ เอ่อ มากพอที่จะควบคุมตรงนั้นได้นะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้พิมพ์ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอขอบคุณนะคะ ทุกการกดติดตาม ทุกคอมเมนต์ แล้วก็การกดไลค์ที่เป็นกำลังใจให้กับพิมพ์ที่ดีมากๆเสมอมานะคะ พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ผ่านในเรื่องราวที่มันไม่สบายใจที่มันไม่ดีต่อใจของเรานะคะ ผ่านพ้นมันไป ทิ้งมันไว้ในปีท้าย ในปีสุดท้ายนี้นะคะ แล้วก็ข้ามผ่านพ้นปีใหม่ไปด้วยกัน เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันพร้อมๆกันกับพิมพ์นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ได้พบเจอกับความรักที่ดี รักแท้ คู่แท้ของคุณ คู่ที่เข้ามาเพื่อที่จะไม่ทำร้ายกันอีกต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ